ดำ
สวัสดีครับผม
อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ <laughs> อยู่ในเกมที่มันเตสคนเดิมเอาทอมโดนทอมโดน ทอมโดน ทอมตายทอมตายตายดิ ตายดิตายดิ <laughs> เออทอมไม่ยอมตายต้องเข้าใจ ต้องอัดหน้าทอมหนึ่งทีครับ โอ้โอเคตุย
เพิ่ง ยอมเสียสละยอมเสียสละเอเดที่มันมีสองวันอะแล้วโหลดทิปเตสใหม่มาโคตรแหลกเลยตอนนี้
อะไร
ไม่ไม่น่าลบเลย
ทอม ทอม
ไม่คุ้ม
หันหลังมาทอม
อะไร
เออโอ้โหตะกี้ที่เข้าด้วยดีกว่า
คงกระดูกน้อยคอยใจ
โอ้ มาเลยเจ้าไก่ หน้าไม้ปะทะทุธนูโอ้ไอ้ขี้สปาย
ปักตึงต้อง
ต้นตีนว่ะ
มันต้องไม่ <laughs> มีคนตอบว่าไม่ก็ตอนนี้ไม่สนแล้วเล่นต่อ เอื้อตายไปหนึ่ง
เฮ้ยอีปักหน้า ปักหน้าปักที่หน้าทอม โอ้ยเหี้ยเกือบโดน เอ้ยมีโดนอุ้ยเกือบโดน ไพโลแม่งก็มา
ไอสัตว์ เกะกะ
เอ้ย เออ เออเหี้ยไพโลมาหากูแล้วกูดีแล้ว
ไปดูอะไรก่อนนะ
ไพโลมาหากูแล้วกูหนีแล้ว
ช่างแม่งเหี้ย เดี๋ยวค่อยลงมอแกงทำใหม่อ่ะทำอะไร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  เดี๋ยวที่จะโฮมรันเหรอ
เฮ้ยเหี้ยมาดิมาดิมาดิ
มาดิ
มาดิมาดิมาดิข้างหลังมึงอะจะนี่เออไอ้เหี้ยคนแรงเลยวะ
มาดิ มาดิ แรงเหรอ ว่าเบานะ
ทอมผมทอมไม่ได้
ตากมาก
ผมไอ้คนตีนคนตีนวะทอมขอดูผมขอดูผมหน่อยทอม ขอดูผมหน่อย
มึงหาห้องว่างๆมา มึงหาห้องว่างๆมาก่อนตอนนี้กูไม่ว่าง ไม่ว่าง ไม่ว่าง ไม่ว่างอ่ะดูดูดู
ขอดูผมนะครับดูผมหน่อย ผมอยู่เฉยดิทอม เฉยๆ โอ้โหโคตรเก๋เลยทอมข้างหลังเลย
โอ้ย ก่อนจะโลกเหลือ
เกียนเกียน <laughs> ไม่ใช่การหลอกคน อ้าวมันไม่ขึ้นมาวะ
แม่ไม่ได้เล่น แบบไอ้นี่มานาน
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน
สีแบบปกติมานาน
บ๊ายบาย
กูลงสีเลย แม่งเล่นสี ดำมากไปหมด
เฮ้ยไม่โดนว่ะไม่ไม่
เฮ้ย
เอ้ยเออเต็ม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 
เฮ้ย
อัดหน้าทอมจะหนีไปไหนอยู่หลังเจ้า เฮ้ยไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนหรอก เฮ้ยชิบไพโลไพโลไพโล
มาแล้วเพื่อนอยู่ เพื่อนเพื่อนมา
อะไรวะ
เออ
จะแกมันสเกล
ฝากก่อนเพื่อน
เฮ้ย เออเฮ้ยไม่โดนหรอกโหเฉียวหัว ไอ้ยไม่โดนว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนหมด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  เก็บก่อน
ไปเอากระสุนไปชิวๆชิวๆ
หยิบก่อนได้เปรียบ
ทางนี้
อยู่ไหนวะ
ไป
ไอ้
ทางนี้
เนื้ออุ้ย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 เหี้ย ไอ้เหี้ยกูขึ้นไปแล้วบ๊ายบายเออไอ้เหี้ยทำไมกูตายวะ ทำไมกูตายวะ อืม
กูไปปรับแต่งเป็นหัวสเกลเนี่ย อ่ะฮิวให้เพื่อนหน่อยไอ้สัส
ยิงแม่ง
เย้แล้วกูก็ฮิวให้เพื่อนอ่ะมึงดูด้านบนฐานมึงดิ
เอามาวะ
ด้านนอกลองดู ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นตัวนอนอยู่
กูเห็นละกูยิงแม่ง กูยิงแม่ง ทอมกูขอยิงแม่งก่อน
มันยิงตามสบาย
ไอ้ทอมอย่ายิงให้มันนี่
กูจะเอาหมูเออ
อาจจะขี้ธนูปัก อย่าหิวไม่นานนะอย่าหิวให้มันนะทอม ไม่โดนเลยวะไอ้เหี้ย
ไปเย้า ก็จะยิงกูไอ้สัส
อย่าหิวให้มันนะทอมเอาไม่หลับเลย
ช่วยกูด้วยเอลมี
ไม่โดนหรอกทอมไม่โดนหรอกทอม ไม่โดนหรอกทอม
เออปัก ปักกำแพง
ไม่โดนหรอกทอม เฮ้ย กวนตีนหน่อยสัตว์
มึงต้องเจอด็อกเตอร์ด็อก
กวนตีนหน่อยสัตว์
ด็อกเตอร์หน้าไอ้สัตว์
กวนตีนหน่อยสัตว์
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวกู เปลี่ยนหัวก่อนหัวก็เกากูเบื่อแล้วเหี้ย เปลี่ยนเป็นหัวโลเมื่อเดโมสัตว์เดโมกะ อย่างนี้
มาจากการ
ไม่ได้ อุ้ย
ออกไปออกไปออกไป
ตัด ว้า
จะไปดูจะไปการที่วาร์ปก่อนจากการที่วาร์ป ไปแล้วหวัดดีหวัดดี
โอ้เย่ว่าทาง น่าเสียดายจังเลย
สเกลทอมโอ้มันตบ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  ดูมันตบ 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 ตบทำไม ตบทำไม ตบทำไม
อ่ะ ช่วยกูด้วย
คิดเข้าสิคิดเข้า ตกไปไหนวะลงไปไหนวะไปไหนวะไปไหนวะ ไปไหนอะ
อย่าตามกูมา
ไปไหนอะ
เออ
ไปไหนอะ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เขาหลับไปแล้ว เดี๋ยวนี้ก็มีฮาโลวีน นะครับผมเอื้อทอมตายไม่ใช่ทอมนี่ไม่ใช่ทอมนี่หว่า
กูเพิ่งตายไปตะเกียมึงพูดกูตาย
ตอนนี้
โอ้ยวันนี้นาย
เออเจอโดนบ้องเต็มเต็มทอม
เออ กูจงใจ จงใจแกล้งตาย เฮ้ยวันนี้นายอย่างนั้นแหละเออ
เฮ้ยชิว บินเลยทอม บินเลยทอม บินเลยทอมเมื่อกี้ทอมบินเลย
อาชีเชื่อใครใครจะมาโฮมรันกูมามาใครจะโฮมรัน
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เมื่อกี้เขาบินเลยโฮมรันเลยครับผม
ใครจะโฮมรันตอนนี้
ทอมทำอะไร ทอมทำอะไร
อย่า ให้โฮมรันให้โฮมรันไม่เออ
อือ อู้โดนปักหน้า เออแล้วก็ลาด เมื่อกี้กำลังตบเมื่อกี้โคตรแม่นไหนสัตว์
อย่า ไม่ กูออกไม้จงใจไม่ตบกัน
ไปเลย ไม่โดนว่ะไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยอุ้ยโดนโดนตัวเหี้ยอะไรกัดเต็ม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  ทอมโดนตัวไอ้ทอมดุมดูกันข้างๆทอมอ้าว ทอมโดนเอาเมื่อกี้โดนโดนคนกัดทอมเห็นปะ โดนตัวอะไรกัดทอมเห็นปะ
อ๋อมันเป็นมันเป็นเอฟเฟกต์เว้ย
มึงเห็นปะโดนอะไรกัด
คือเอฟเฟกต์ ทำไมเอฟเฟกต์
ไม่ใช่เอฟเฟกต์พอมันมันเปิดจากกล่องถึงจะได้
จะปาโดนเต็มๆให้จะกัด เออไงมันเป็นเอฟเฟกต์มัน
เอฟเฟกต์หาอะไรไม่ใช่เอฟเฟกต์มันคือ
เอื้อ
สปาย เออ เล่นอะไรวะเล่นอะไรวะ
สวัสดีทุกทุกคนแบบสากลแล้วก็แบบกินงำงำงำ
นั่นกูเดือจีกันเต็มเลย
สวัสดีทุกทุกคนสากลแล้วก็แบบกิน
ไอ้คิดคิดเข้าด้วย คิดเข้ายี่ตบมึงโดนดิโหพวกนายกากจัง
รอรอกูรอรอหมด critical ก่อน หมดยังหมดแล้วอ่า
ข้างหลังนายอุ้ยเฮียตบยิงกูตกเลย โอ้เฮียอันหน้าโอ้ไอเฮียอันหน้าเก็บเลือดต่อเย้ไม่ได้แอบกดควายพวกโง่ โอ้โห โอ้โห ข้างนายกากจังเลย
นั่งนั่งสมหัวกันเคยเห็นว่า
ทำอะไรกัน
เออชิบหายไม่ยอมรันกูอย่า
เอ้ยบินปิว
อย่า บินเลยกู
ถึงกับบินเลยนะครับผมท่านผู้ชม ตรงนั้นก็โหลดไปโหลดไปโหลดไปเสร็จแล้วครับผม หลังเดินว่าสีแดงครับผมสีแดงอ้าวสีแดงเต็ม
กูหลุดไป
รอก่อนครับรอก่อน
หลุดที่ประเทศ
โอเคสีเดสีแดงแล้วได้แล้วครับผม ฮ่ามา จังหวะนี้ ไทโลใหม่แก วันนี้วันนี้หมดดี หมดดีหมดดีโอ๊ยเราเต็มเต็มอ้าเก่งตายมั้ง เก็บเลือดต่อครับผม หมดดีหมดอุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเกือบตาย ถ้าตายโคตรกากอะ จังหวะนี้ ทอมครับคุณทอมครับผม
อะไร
เข้ามาดิ
โยเมื่อกี้เน็ตไม่ไม่ไม่ใช่เน็ตหลุด เกมหลุดไปทั้งเกมเลย
อู้ อ้าวครับสวยแล้ว
ว้า
จังหวะนี้โดนโดนเผาตายเลยอ่าทอมมาแล้ว
เออเสบ
วิธีการฆ่าคนดิจิตอลครับต้องฆ่าแบบมีหลักการนะครับผม
เสบนิ้ว
การฆ่าแบบดิจิตอลต้องฆ่าแบบมีหลักการอย่างเช่นอย่างนี้ เออไม่ตายกำ มันชอบบั๊กอย่างนี้ครับ มันเป็นรูปตุ๋ยแล้วก็ตุ๋ยมันไม่เข้าครับผม ถ้าเข้าแบบนี้มัน ไม่นานแล้ว นี่เนี่ย ยิงอัดหน้ามันครับผม แต่วันนี้ก็หายตัวครับผม วันนี้ก็
อ๋ออะไรกัน
รอแล้วครับผม รอแล้วครับผมเอ้าตุ๋ยเผื่อไปตุ๋ย sniper ไอ้เหี้ย
อะไรอ้ำอะไรกู
แม่งใส่แม่งใส่เกาะหลัง
อ้ำทำอะไรกู อ้ำบอกมาสิทำอะไรกูจะตุยตูดกูเหรอ ไม่ได้แอมกูหรอกไอ้สัส
สวัสดีพวกนายสิบ
อันเนี้ยบทเนี้ยไม่ได้แอมกูแน่
อ่าไม่ได้แอมกูใช่ปะพูดพูดงี้มันไม่เข้าใจนะทุกคนคงรู้ มันสามารถบินได้ตัวนี้
เนี่ยไม่ได้แอมกูหรอก
มันสามารถบินได้แบบดิจิตอลนะครับผม ต้องบินแบบดิจิตอล รอนะครับ
โอ้ ย
เร็วเดินไปเลยครับผม
วิ่งอ้อมเป็นสเกลไม่ต้องบอกก็รู้ อ้อใครสอยกูตบหัวดิ้นเลยมึง เอาคนย่ำเก่งเหรอ
อะทอมไปไหนไปไหนอะทอม
แล้วพอน้ำพอแล้วสนุกโอ้ยกูจะไป
ไปไหนทอม นี่นี่ทำไมทำไมผมตกเสียไม่ไม่เสียเลือดครับผมมีปืนพกอันนี้ครับมันจะไม่เสียเลือดเลยถ้าตกจากพื้นจะโดนเผามันก็ถ้าโดนเผาก็ตายครับ
เอ้ยเอ้ยจบแม่จบแม่จบแม่ นับวันคอมยิ่งไอ้ฮะ
ปืนแรงน่าดู
คอมกากมากตอนนี้
นี่เขาตบคนบ่อย
อ้าวพูดจริง
โอ้ยติดเที่ยแล้วเนี่ยเอ้ยตกติดเที่ยอะไรโดนโดนแล้วทอมโดนติดขี้ที่เข้าแล้ว
รอก่อนชาวโลก
ติดขี้ที่เข้าแล้ว เออ เราเอาโดนสอยตาย เอาไม่ใช่นี่หว่า ผิดคน
ตกตาย
ทอมไม่มีปืนพกไงก็เลย สับ
ไม่ไหวแล้ว หัวเอโมดีกว่า
โอ้ยไพโลไพโลไพโล
ไปโลไปโล
ทำข้างกันได้เหรอ
โอ้โหหัวเดโมแม่งกากๆอันนั้น
ทำข้างกันได้เหรอ นี่ จังหวะนี้ครับผม ยิง
ขอปิด
ยิงมัน เฮียเฮียโซเจอร์
ยิง
ไปแดกลูกอมตะชิง อืมอืม ทอมออกไป โอ้ยเฮีย
เอ้ยอ้ำ
จะตายหายจะทอมเมื่อกี้
หืม ไม่ค่ะข้างไกลของนี่เป็นอย่างนี้ตบอีกทีหายแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อเข้าเข้าฐานเฉย เฮ้ย spy spy เหรอ spy เป็นไพโลเหรอ เอ
นี่นาย้
ย ไปไหนทอม
อ๋อลงล่างกับฐานนะโทษที
เฮ้ยเหี้ยเก็บเลือดก่อนนะ สวัสดีครับ เต้นไร
อ้ามเคยเจอป้ายประท้วงไหม
ไปไหนไปไหนอะอยู่ที่บ้านเองโอ้ยเหี้ย ไม่ไม่พ่อมันมีไม่มีกางเกงใส่ จังหวะนี้ เอาป้ายตบไม่ดีได้ทอม ไพโลไม่งจะเผาไปแก
โอ้โหโซเยอะ
โอ้โอ้ เออ ตัดซ้ำ ปวดท้องท้องเสียหายาธาตุน้ำขาวตากแต่บินสิครับ ไปแล้ว อ้าวคุณทอมไปไหนแล้ว ยิง อัดหน้าหนึ่งที
อ้ามึงถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ฮะ
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
อย่าถามเซ่ก่อนถามมันสิ่งที่ไม่ดี ฮะครับผมสไปร์เหรอ เต็มเต็ม หลังหักตาย โอ้ sniper โหดมาก sniper จัดไปครับผม อย่าหาผมกาก ไม่กากนะครับ ผมไม่กากนะครับ ผมไม่กากนะครับเออ
เวลา เราเราชอบไปอะไรแบบจุบุจุบุน่ารักน่ารักอะ
ผมไม่กากนะครับกากเลยตอนนี้
โอ้ยไม่ ปุ่ม
ต้องถูก sniper ไปที่โตถูก spy ไปที่โต ตุ๋ย นี่เป็นอย่างเงี้ยผม
กลับมาแล้วก็กลับไป
แล้วก็หายตัว
อืม
มึงฉลาด กูฉลาดกูฉลาดกูฉลาดเฮ้ยมึงยิงแม่นยังวะยิงแม่นยังวะไอ้สัตว์ยิงยังเออโอ้ไม่ทัน
แม่งแล้ว
โอ้แม่ง มึงเลงกูเลยเมื่อกี้ ทอมมึงไม่มาเลยวะโห อยากกากดิทอม อยู่ไหนวะทอมมึงออกมาจากฐานดิ
ก็ออกมาเป็นชาติแล้วไอ้
เป็นตัวอะไรทอม อืม อืม เออ สุดที่มดตาย ตุยตุยทั้งสองคนนะครับวิธีการตุย ยิงกูต้องตายยิงกูต้องตายคนยิงกูต้องตายยิงกูต้องตายคนยิงกูต้องตาย โอ้ย มึงยิงกู เออไอ้เหี้ย มึงกูคนโดนบ่อยแล้ว มึงกูโดนบ่อยแล้ว เฮ้ยอย่าตุ๋ยกูอย่าตุ๋ยกู
การทำอย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะจ๊ะ
โอ้โหย อย่าตุ๋ยกูเออแม่งแต่แม่งไอ้เหี้ยนี่ฆ่ากู
เร็วๆดีวะฉันจะ
อืมเออนั่นแหละขอบใจเพื่อนเออเหี้ย ไอ้ควาย sniper เป็นทำอะไร
เฮ้ยกูเกิดวับเกือบไม่ทัน
เออพังหมดทอม
กูขอมีแค่ teleport ขึ้นกูก็อยู่ได้แล้วอ่ำ เพราะกูจะโชว์เกียน
มันด่านนี้มันเกรียนได้
วับไปวับมา
ทอมไม่ใช่ทอมด้วย โอ้ยเกือบตายเลือดสาม อะบอกแล้วไงตอนแต่ตอนพ่อดูอะไรน่ะ ไม่ได้ฟังเลยอ่ะ
แล้วเราก็หนี
แต่ตอนนู้นนั่งเนี่ยต้องพ่อเข้ามา อะ กินไก่ทอดไอ้ไก่อะไรเขาเรียกไก่เผ็ดเอาข้าวเจ้า เออ เพราะเพราะมีน้ำพริกปลาทูหนึ่งอันอยู่
พวง
เอือตาย ห้องนี่ไหนวะ มึงซ่อนส้นเย็นเลยทอม โอ้โห
ตึกเก่า
สเนียเลยทอมสเนียเลยทอมสเนียเลยทอม
ตูม ทำอะไรอ่ะ ไม่ออกไม่ได้ช่วยด้วย
สวัสดีทอมสวัสดีทอม
ช่วยหนูด้วย
ไม่ฟันกูทอมไม่ฟันกูเดี๋ยวทอมเออ
อ้ว
นี่จะยืนงงอีกทอม ฟันไม่ได้เลยยืนงงอีก
จักรยานเหงื่อแตกสิบรอบแล้ว จะจักรยานด้วยสิบรอบแล้ว คลื่นไส้ ไปแล้วไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ่า สวัสดีทอม นี่กันตุ๋ยเพื่อนสวัสดีต่อนะครับต้องตุ๋ยสวัสดีทอมต้องสวัสดีกันแล้วก็หันหลังปุ๊บ ครับ
อะไรเหรอเมื่อเมื่อกี้นั่งกัดเล็บอยู่ เด็ก
อร่อยทอมเกลือกันเล็บ เออ หนูหลับ
สวย
หนูหลับเลย เฮ้ยนี่เนี่ยเฮ้ยนี่เนี่ยเฮ้ยนี่เนี่ย ตายตาย ตายตาย
หรือก็กลับฐานได้ ก็กลับเรียบร้อยอ่ะ
คิดจะวางได้เงินมาถม หึ สวัสดี เมื่อกี้ใครยิงอะไรมาเมื่อกี้ มันปืนจิ้วจิ้วอ๋อกูรู้แล้ว โอ้โซเจอร์มาแล้วไม่คิดจะเล่นแล้วเหรอ
ก็จะ
อัดหน้าไม่
กระสุนไป
ได้ข่าวมึงยิงกู
เฮ้ยแหลก
ได้ข่าวมึงยิงกูเออ ได้ข่าวมึงยิงกูเออ ได้ข่าวมึงยิงกูไม่โดนวะ อุ้ยเหี้ย โอ้โหเจ็บเลยเมื่อกี้
วันนี้ก็ มันแย่งเลือดต่อหน้ากูอื้อก็ไม่ได้อื้อฆ่าแม่งเลย
sniper หัวควายเหรอ sniper หัวควายเหรอ
อยากมี เธอจริง
สเต็ปเทพสเต็ปเทพสเต็ปเทพ งงดิงงดิ
ฉันจะดูดดูไปฉันจะดูดโอ้ฟิน
ฟินทำไมทอม
เออเออ
แล้วฟินใช่ไหมทอมฟิน
ฉันจะฟินฟินไปที่จะฟินไปไป
เออกูสอยตายโดนสอยตายกำ
อย่าทำเพื่อนกูอย่าทำอย่าทำอือ
ไพโล ไพโล เฮ้ยอย่ายิงกูเลย
ไลโลโลคาสติมันเดินไปเดินมาโดนเขาตายหา
ไม่เหลือไพโลไพโลหาย
วู้
ไพโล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 ลูกตมหวาน ต้นหวาน
เอาอ้ำใส่หัวฟักทองเหรอ
ฮะ
กูว่าใครดีวะไม่รู้ทำไม
ไอพูดอะไรไอไม่รู้เรื่อง ไอเป็นคนไทยไอไม่รู้เรื่องเลย หวัดดี
อ่าเลิกสิ
หวัดดี ไอ้ทอมเออ กำโดนยิงตาย
แพ้กระโดดหน้าไม่รู้ยิงแม่งหมด ก็จะออกก็จะ
ได้แค่ยิงหัวไอ้ได้ไม่ได้ยิงหัวแต่ยิงตัวตาย ได้ข่าวทำเป็นเดมเอ้ยได้ข่าวทำเป็น medic นี่ ใช่ไหมอ่ะ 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 ทำไมปืนมันติดขี้เยอะจังวะ บริทอมเอ้ยไม่ใช่ทอมไม่ใช่ทอมนี่หว่า ทอมเนี่ยทอมเนี่ยทอมเนี่ยทอม
เออ
อุ้ยเหี้ยเจ็บเจ็บ
กำลังกำลังนั่งดูดกัญชาเล่นอยู่เลย
มาดิ
กำลังฟินฟิน
มาดิเอ้าโอ้ยติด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 ที่อะไรติดที่อะไร ไม่เกี่ยวหรอกโอ้ บินเลย จังหวะนี้โหย หมูขอจบเพียงแค่นี้ครับ เอ่อทำการทำท่านี้ อาจจะเดี๋ยวใหม่ แน่ฟักทอง บ๊ายบายครับ